สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จะมาทำเป็นพิซซ่านะคะ แต่จะไม่ใช้เป็นแผ่นพิซซ่านะคะทุกคนจะใช้เป็นโรตีสำเร็จนะคะ เนื่องจากไปซื้อแผ่นพิซซ่าแล้วไม่มีนะคะของหมด ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แม่จะทาซอสมะเขือเทศนะคะ ให้บางๆแบบนี้นะคะ ให้ทั่วแผ่นนะคะ ต่อด้วยวางไส้กรอกเรียงๆกันแบบนี้นะคะ ไส้กรอกนี่คือชอบแบบไหนก็หั่นเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ต่อด้วยปูอัดนะคะ วัตถุดิบที่มีก็คือในตู้เย็นเลยค่ะ อันนี้แม่ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ วางเรียงๆกันไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะแม่จะโรยแฮมนิดนึงค่ะ แฮมนี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต่อด้วยมันฝรั่งที่หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ อันนี้ก็คือต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ สุกแล้ว ก็จะเพิ่มสีสันแล้วก็รสชาตินะคะ ด้วยการใส่ชีสดิปลงไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมายองเนสนิดหน่อยนะคะ คือพิซซ่านี่ก็คือแม่ชอบกินแบบว่ารสออกจัดๆนิดนึงนะคะ ต่อด้วยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชีสนะคะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ โรยลงไปนะคะ แม่จะชอบเป็นชีสเยอะๆนะคะ ก็คือใส่แบบเยอะๆค่ะ จากนั้นนะคะจะไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สิบ นาทีนะคะ นี่เลย สิบ นาทีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคือน่ากินมากเลย คือชีสแบบเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นไปตัดนะคะ หน้าตาก็คือไม่ได้สวยนะคะทุกคน แต่รสชาติก็คือใช้ได้นะคะ พอให้หายอยากพิซซ่าได้อยู่นะคะทุกคน นี่เลย คลิปนี้แม่ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปรับประทานพิซซ่าที่แม่ทำนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ